สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มื้อนี้พบกับปิยวันยอดสิริค่ะ สภาพอากาศอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังไดเฮาไปติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศค่ะเช่นในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยอยู่ค่ะ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีฝนตกเล็กน้อยค่ะ การก่อตัวของกลุ่มเมฆค่ะ ข้อมูลจากดาวเทียมสิเห็นว่ามีกลุ่มเมฆกระจายอยู่เล็กน้อยค่ะ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นเช้านี้บ่มีฝนค่ะ ส่วนข้อมูลจากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครในเช้านี้ก็บ่มีฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าสิมีฝนและฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และชัยภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้คาดว่าอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิรายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮา อุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้อยู่บริเวณตอนบนและตอนล่างของภาคค่ะ สามสิบหก องศาที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดมหาสารคามค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดของภาคอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายสภาพอากาศในฤดูฝนค่ะ ในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ แปด สิมีฝนร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะ และต่อไปจากนั้นสิเป็นวันที่ สิบ ถึง สิบสอง สิมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ช่วงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง รักษาสุขภาพเจ้าของ เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บ และเนื่องจากฝนฟ้าอากาศค่ะ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน